ด่วนคลังประกาศแล้ว บัตรคนจนรอบใหม่ปี 2566 เริ่มใช้บัตรใหม่ได้วันไหน คนไม่ผ่านทำยังไงดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม แจ้งว่าขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามที่กำหนดไว้ หากผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ผ่าน ให้ยืนยันตัวตนเพื่อได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งแต่วันที่ประกาศผลผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้เลย โดยจะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป หากตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่าน สามารถยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะใช้เวลาประมาณ 15-30 วัน หากผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังด้วย นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างพิจารณาเพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในบัตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยขณะนี้อยู่ระหว่างของงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อพิจารณาเพิ่มสิทธิอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันมีงบประมาณในกองทุนอยู่ 50,000 ล้านบาท สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ